อ๋อ นั่นไง เจอละ อยู่ตรงโซนนี้ถือว่าไม่ไกลนะ ข้ามถนนมาตรงนั้นเอง ข้ามมาจากฝั่งตัวแม่สอดเนี่ยก็จะมี แบบคล้ายๆศาลเจ้าจีนนะครับ อยู่ตรงข้างๆซอยข้างๆสถานีตำรวจ ศาลเจ้าอะไรเจ้าแม่กวนอิม มูลนิธิสามัคคีการกุศล แม่สอดมูลนิธิสามัคคีการกุศล โอ้ สวยนะครับ เดินเข้าไปจะโดนหมาไล่อีกไหมเนี่ย เพราะหมาชอบไล่นะ ตอนนี้มืดละ ประมาณ หกโมงกว่า ลองเดินเข้าไปดูหลายจังหวัดที่มีถนนคนเดินนะ บางจังหวัดก็แบบยาวใหญ่แต่บางจังหวัดก็ไม่ได้เยอะ อย่างที่หัวหินน่ะไปอ่ะ โอ้ใหญ่มาก จะอยู่ในซอยมูลนิธิ เดี๋ยวขอเอานี้ไปทิ้งขยะก่อนนะครับ เพราะว่ามันเกะกะกินหมดละน้ำลำไย คนเยอะอยู่นะ ถ้ามีสุดเท่าที่เห็นตรงตรง ปากทางที่มีตรงทางเข้าตรงนั้นนะก็ไม่ได้ยาวมาก มีเท่านี้หรอก เอ๊ะไม่รู้พวกเพื่อนมันอยู่ตรงไหนกันมันใช่ตรงนี้หรือเปล่า เดี๋ยวดูก่อน เพราะว่าถ้าตรงเนี้ยของกินยัง เยอะสู้งานกาชาดไม่ได้เลย โอ้ตัดตัดผมห้าสิบบาท
พรุ่งนี้ก็ เขียนโพสต์แล้วเดี๋ยว
ไหนของกิน
แล้วพอฝุ่นมาเลยลูกใส่หรือออกมาไหม สองลูก
ลูกชิ้น ของกินแนวกับข้าวไม่มี อืมเอาฝั่งนู้น หรือว่ามันข้ามถนนไปตรงนู้นได้อีกเป็นสองช่วง ลอตเตอรี่ เกาลัด เสื้อผ้าก็มีนะครับ อ๋อ มีสองช่วงถึงว่า นี่ มีถ้าอย่างนั้นก็ถือว่าเยอะอยู่ เยอะอยู่นะครับ โอ้นี่ก็น่ากิน อ๋อนี่มีมีสองช่วงถนนเหมือนที่ เอ่อหัวหินเลยแบ่งเป็นสองช่วงก็คือมันจะยาวเลยนะครับ อ่า เดี๋ยวข้ามไปฝั่งโน้นกันนะครับ ว่าโอ้โหคนเยอะนะครับตอนแรกคิดว่ามีแค่ช่วงลงศาลเจ้าจริงๆมี เอ่ออีกฝั่งหนึ่งด้วย ก็ถ้าอย่างนี้ก็ยาวเลยนะฝั่งฝั่งนี้คนแน่นเลย ก็นัดเพื่อนไว้ฝั่งนี้ เดี๋ยวเราเดินสวนกันไปเรื่อยๆนะครับก็ชม สินค้าที่ขายในวันถนนคนเดินกัน อ๋อ โอ้ถ้าถ้าบรรยากาศอย่างนี้ดูคึกคักเลยนะครับ ฝั่งนี้บรรยากาศคึกคักเลย ที่ไม่ยังไม่ซื้ออะไรเพราะว่า ก็นัดกันไว้แล้วนะครับว่าเพื่อนเนี่ยจะซื้อของมาก็เดี๋ยวมันจะซื้อซ้ำกัน ชมบรรยากาศกันไปแล้วกัน โอ้ขาหมู ที่นี่จริงๆเห็นตอนเช้านี่อิสลามเยอะนะอาหารอิสลามเต็มเลย แต่ก็นี่มีขาหมูขายด้วย อ๋อนี่ฝั่งนี้กับข้าวเยอะ ยำขนมจีน หมูปิ้งนะไก่ปิ้ง ซาลาเปาลูกละสิบบาทน่ากิน โอ้ของกินเยอะมาก โอ้มีวาดรูปด้วย อ่ามีวาดภาพล้อด้วย
ใจก็ไปกับครอบครัวก็ได้
杂杂粮呀。ปั่นก็แพ้ ไหนปั่นมันก็เตะแก โอ้ตรงนี้โล่งหน่อย ไม่รู้มันจะ เดินมาเจอกันตรงนี้หรือเปล่า ยาวไปถึงโน่น เฮ้ยตะกี้มันบอกฝั่งอยู่ฝั่ง ดี เอส แอล แสดงว่ามันเดินย้อนเข้ามาฝั่งนี้ โอ้ตะกี้ของกินเยอะนะ อ่าเจอละ เจอละเพราะว่า กลุ่มเพื่อนที่มาด้วยจะบุคลิกจำง่ายเพราะมันอ้วนตัวมันใหญ่
แต่ละหมาจะลืมในกระป๋องมันแก่ได้เรา
ฮัลโหล ฮัลโหล
เฮ้ยว่าไงวะ
เฮ้ยมานี่ได้ไงวะเพื่อน
เฮ้ย
เนียนนะ อะไรวะ
แต่ก็ไม่แพงนะ
กินกินเดี๋ยวเอาดิ เอาอะไรโอ้โหมีแบบอย่างดีเลยนะ อืม เป็นเนื้อสเต็กใช่ไหม
เนื้อมัสตะ
อืม อืม อ่ะ
อันนี้ก็
โอเคก็
กินเดียวอ่ะ
นี่
ไอ้เรื่องกี่กรัมอ่ะสองร้อยครับ จะมาพึ่งเหรอ เพิ่งจะมาประมาณมกรา
เดินมาสักตรงกลางๆก่อนนะครับ มาดูก่อนมีอะไรขาย ส่วนใหญ่ก็จะเป็นสิ่งของกินนะของกินแล้วก็ของใช้ ของกินก็จะเป็นแบบของกินเล่นแล้วก็ของแบบกับข้าวก็มี แต่ส่วนใหญ่จะเป็นของกินเล่นก็ไม่ได้ พวกของทอดของย่าง ก็เลย อืม นี่ครับถนนคนเดินก็จะอยู่ข้างๆวัด สุนนะครับ วัดสุน ลิกาวาส วัดป่าใหม่ ก็ จบคลิปถนนคนเดินตรงนี้เลยแล้วกันนะครับ